แล้วดาราตอนนี้มีใครบ้างมีใครเป็นข่าวบ้างคุณบอย
โอ้ช่วงนี้ข่าวก็มาแรงเลยก็
เออ
ช่วยเดี๋ยวช่วยช่วยช่วยข่าวอะไรฮอตสุดครับคุณบอสผมเป็น
คือ
คุณบอย
อ่ะ
บอยเออตอนนี้ข่าวที่มาแรงนะคะ
เออ
วงบลูเบอรี่จำได้ไหมคะเป็นแบบกระพักกระพักชอบนี่ฮะท่านี้นะฮะ ท่านี้นะฮะ แต่
ทำไมคุณบอยวงบลูเบอร์รี่ทำไมครับ
คุณบอยมีข่าววงในค่ะ
คุณบอยมีข่าววงในว่าไงคุณบอย
เออระวังไหมเลยนะคะ
เส้นแอนนาเส้นแอนนาคอลลาเจนอ่ะ
จะบอกว่า วงบลูเบอรี่ตอนนี้เนี่ยเพลงจุงเบยจุงเบยเนี่ยสมาชิกที่เคยมารายการเนี่ยนะฮะของเราเนี่ย มีคนหนึ่งที่ชื่อคุณโบตอนนี้นะฮะ
เริ่มแมนไปแล้วเริ่มแมนไปแล้ว
ตอนนี้นะฮะได้ท้องแล้วค่ะ
แสดงว่าตอนนั้นตอนนั้นที่เขามารายการเราก็ท้องแล้วสิคุณบอย
อ่ะยังไงคุณบอย
ก็บอยวงในค่ะวงในแล้ว คุณบอย
Exclusive Exclusive
หันหันไปถามคุณเต้นไหมฮะ
คุณเต้นว่าไง
ต้องบอกว่า เอาวงในเลยคือว่าบอยอยากจะบอกนะฮะว่าท้องแบบว่าคือขอลาออกจากวงสายฟ้าแลบฮะ
อ๋อเหรอ
คนไหนอ่ะ
ไหนคนไหน
คนนี้เลยค่ะนี่ผมไม่ยาวค่ะ
อ๋อคน
นี่นะฮะจากอาสยามนะคะวงบลูเบอรี่นะฮะเพราะตอนนี้ท้องได้สี่เดือนแล้วบอสที่มาในรายการ
อันนี้กลับมาเป็นแจ็คแล้วนะ
พี่ใหญ่ของวงบลูเบอรี่แสดงว่าตอนที่มารายการเราเนี่ยตอนนั้นก็มีท้องอ่อนๆเพราะตอนนี้สี่เดือนใช่ไหม
เพิ่งมาเดือนที่แล้วเองนะพี่
แจ็คบอกแจ็คชอบท่าเต้นของสาวด้วยดิใช่ไหมล่ะ
โอ้ผมชอบท่าเต้นเขาไอ้เพลงที่พี่ตั๊กพี่ธัญญาก็เต้นอ่ะที่มันมันอย่างเงี้ยที่จับเงี้ย
ภาพไม่เต้นอย่างนี้หรอก
ใช่ใช่
จะหงายเกินเหตุ
แต่จะบอกว่าคุณโบยได้ประกาศนะครับว่าขอ ลาออกจากวงครับผม
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าท้องแล้วไง
ตั๊กเล่าดีกว่าพี่ตั๊กรู้เรื่องนี้นิดนึง
บอกเลยว่าเป็นข่าวที่สนั่นวงการมากๆเลยนะคะเพราะว่าเมื่อวานนี้เนี่ยเห็นไหมที่มีข่าวส่งมาในสื่อต่างๆเลยว่าวงบลูเบอรี่จะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่เพราะว่าน้องโบบลูเบอรี่เนี่ยประกาศลาออกจากวงเพื่อไปมีครอบครัวกับแฟนหนุ่มชาวออสเตรเลียนะคะแล้วก็ยอมรับกับสื่อว่ากำลังตั้งครรภ์ได้ สามสี่ เดือนแล้วนะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องหยุดกิจกรรมต่างๆเพื่อไปมีมีมีโลกมีครอบครัวนะคะหยุดเลยโปรโมทซิงเกิลใหม่ตอนนี้ก็จดทะเบียนสมรสเรียบร้อยแล้ว
อ๋อน่าจะ
ซิงเกิลใหม่ก็อาจจะมีไหมไม่รู้ซิงเกิลใหม่ไม่มีมั้ง
ก็น่าจะอัดไว้ก่อนแล้ว
อาจจะอัดไว้ก่อนแต่หยุดโปรโมทแล้วโปรโมทไม่ได้
เพราะตอนนี้นักร้องเขาไม่ได้ทำกันเป็นแบบว่าเป็นทั้งอัลบั้มนี่เขาทำเป็นซิงเกิล
เพลงเขานี่
เพลงทีละเพลง
เพลงอะฟังแล้วเหมือนซาเบ้าเลยอะ
ยังไงคืออะไร
ติดหูไง
อ๋อ
ฟัง คือเหมือนฟังแล้วแบบโอ้ดังเพลง
ค่ะ
ต่อไปน่าจะเป็นดูโอบลูเบอรี่
ใช่ใช่เพราะว่าต้องบอกว่าทางอาสยามเนี่ยยืนยันนะคะว่าวงบลูเบอร์รี่เนี่ยจะทำงานเพลงต่อไปนะคะแล้วก็ไม่มีการหาสมาชิกใหม่เพิ่มขึ้นมาอาจจะเป็นคู่หูดูโอบลูเบอร์รี่อะไรเงี้ยซึ่งจะมีหนูเล็กแล้วก็น้องออมนะคะส่วนถ้าเกิดว่าน้องโบเนี่ยคลอดลูกแล้วอยากจะกลับมาทางวงอีกครั้งทางค่ายก็ยินดีต้อนรับ
ใช่
เรียกว่าพูดถึงว่าคนท้องสมัยนี้ ท้องก่อนแต่งอะไรเงี้ยไม่
ปกติ
มันมันเหมือนเป็นเรื่องปกติแล้วเนาะออกมายอมรับเป็นเรื่องที่ดีนะ
ไอ้บ้า
ไม่เฮียฮอเขาเขาว่าไงไหมหมายถึงว่าเจ๊เจ๊รู้วงไหนไหม
ไม่รู้เลยอ่ะเขาเขาอยู่คนละตึกกับเรานึกออกไหมฮะ
ครับผม
ยังไงทางรายการต้องต้องต้องขอแสดงความยินดีด้วยกับสาวโบด้วยนะครับ ต้องบอกว่าสามสาวบลูเบอรี่เนี่ยนะคุณผู้ชมเป็นศิลปินเกิร์ลกรุ๊ปอย่างที่พี่ตั๊กบอกนะครับที่โอ้เป็นลูกทุ่งแนวใหม่เนาะ
ใช่ครับบอส
นะครับประสบความสำเร็จนะจากความดังของเพลงชิมมี่ชิมมี่
นี่ไงนี่ไงนางเต้นนี่ไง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 
ชิมมี่ นี่ไงนี่ไงนี่ไง แล้วก็เจ้าที่แรงนะครับล่าสุดก็มีซิงเกิลจุงเบย จุงเบยจุงเบย
จุงเบยนะครับผม
นี่ผมขอตั้งข้อตั้งข้อสังเกตนะ
ครับบอส
ว่าเป็นโบเนี่ยทุกคนก็ยินดีเนาะ
ใช่
แต่ถ้าเกิดว่าเป็นเป็นเป็นกระแตหรือว่าเป็นอะไรยังไงจะยังไงเป็นยังไง
ก็
ไม่รู้สิ
โอ้ผมว่าข่าวมันจะคนละแบบเลย
คนละแบบเลย
เออ
ไม่หรอกอันนี้เขารีบมาแถลงข่าวก่อนนี่แหละ
ดีแล้วถือว่าดีแล้ว
ไม่หรอกแต่จริงๆมันเป็นเรื่องน่ายินดีนะการมีลูกอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเกิดใครท้องก่อนแต่งไม่ต้องอายแล้วนะสมัยเนี้ย
ไม่ต้องแล้ว
มันเป็นเทรนด์เรื่องการสัญญาสมัยก่อนคนยังรับไม่ได้แต่ตอนนี้ก็ไม่ใช่กายจะบอกว่ากายฮารุ
มัน
คู่อื่นๆที่ออกมาประกาศก่อนเนี่ยก็ถือว่าคนรับได้
แต่ในฐานะวัยรุ่นอย่างผมนะผมอยากให้เรียนหนังสือจบก่อนแล้วก็เลี้ยงตัวเองได้เพราะว่าจะได้ไม่ต้องลำบากคุณพ่อคุณแม่
ไอ้อัจฉริยะมาก
อ๋อครับผม
พูดจาดีที่สุดในโลกเลย
นี่ พูดถึงเรื่องท้องไม่ท้องอ่ะ
ยังไง
ฮะ
ที่ไปเมาส์เจนนี่เจนนี่ว่านางท้องท้องนางไม่ท้องนะ
เอาเหรอ
อ้าว
เพราะอะไรรู้ไหม
เพราะว่า
เมื่อวานนี้เออคนไปเล่นอะไรที่เหมือนพี่ย่าที่ปีนปีนไปไปอ่ะ
Ariel Silk
นางก็ยังปีนอยู่นะ
เจนนี่เขาเล่นนี่ไม่ใช่หรอ
พิลาทิสเออเขาบอกว่านางก็ยัง
ตกลงยังไงกันแน่
พิลาทิสพิลาทิสเขาบอกนางก็ยังปีนปีนพิลาทิสอะไรอย่างนี้อยู่นางไม่ท้อง ไปเมาส์เปิ้ลนึกออกป่ะไปเมาส์นาง
ไม่ต้องไม่ต้องซิดแคนเดิลซิดแคนเดิลเออซิดแคนเดิลมา ช่วงนี้นั่งนั่งเทียนเยอะเหลือเกิน